โอ้โห โห อือหือ โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมก็จะพาทุกคนเนี่ยไปชมบั๊กเจ๋งๆอีกแล้วนั่นเองก็จะเป็น 5 บั๊กเหมือนเดิมนะครับผม สำหรับวิดีโอวันนี้นะครับผมก็ได้คิดสูตรพิถีพิถันมาแบบเรียบร้อยนะครับผมก็อยากจะถามทุกคนดูนะครับว่าทุกคนเบื่อหรือเปล่าครับดูแต่ไอ้พวกบั๊กหรือว่า trick ต่างๆเนี่ยผมทำไมแบบผมรู้สึกเบื่อเหลือเกินอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าทุกคนชอบเนี่ยก็แล้วไปนะครับผมทุกคนชอบผมก็ชอบนะโอเคครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมก็จะได้มีกำลังใจขึ้นเยอะเรื่อยๆนั่นเองโอเคงั้นเราก็ไปรับชมคลิปกันเลยครับผม โอเคครับผมสำหรับบั๊กอันแรกนะครับก็จะเป็นบั๊กตั้ง ice wall ประมาณ100กว่าลูกนะครับปกติเราตั้ง ice wall จำกัดแค่3ลูกใช่ปะ แต่ว่าเราเนี่ยตั้งได้เกินกว่านั้นนะครับตั้งแบบเกินแบบ20กว่าลูกอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคครับโดยก่อนอื่นเนี่ยก็ให้ทุกคนเนี่ย ต้องมีบัตรสร้างห้องด้วยนะครับแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ย ทำการปิดอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ โอเคพอทุกคนปิดอินเทอร์เน็ตแล้วครับก็ให้ทุกคนเนี่ยกดเดินแล้วก็กดตั้ง ice wall แบบนี้นะ เดินไปจนกว่าคิดว่าเราจะตั้ง ice wall แบบได้แบบ100กว่าลูกนะครับ ผมก็จะเดินแบบให้เกินเส้นขาวนะ โอเคครับหลังจากนั้นนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยเปิดอินเทอร์เน็ตนะครับผมแล้วก็กดเดินวิ่งแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะ เดี๋ยวมันก็ warp แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็รอเน็ตที่ทุกคนมาก่อนโอเคผมก็มาแล้วนะเอาเฮ้ยแม่งเจริญเลยกูขาดเลย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเฮียกูต้องต่อยแบบจนกว่าแบบ ice wall จะแตกโอ้โคตรนานเลย โอเคครับผมก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ice wall มันก็จะตั้งแบบเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ฝั่งนู้นด้วยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเราเนี่ยสามารถตั้ง ice wall แบบเกินแบบ20ลูกนะเดี๋ยวผมจะลองตั้งให้ดูนะเห็นปะนี่เห็นปะมันโคตรจ๋งเลยเห็นปะเราเนี่ยสามารถไปปั่นห้องไอ้พวกแข่งไรหรือว่าต่างๆได้นะครับผม เฮ้ยผมว่าผมคิดอีกวิธีหนึ่งได้ป่ะผมจะสร้างบ้านมาทุกคน โอเคผมก็จะตั้งแบบนี้ครับตั้งเป็นบ้านเลย นี่เขาเรียกว่าบ้านเหรอวะ โอเคผมจะตั้งใหม่นะครับบ้านผมจะสร้างบ้านใหม่ <laughs> ผมมีบ้านอยู่ แล้วก็อีกวิธีนึงครับก็ให้ทุกคนเนี่ยสร้างห้องเล่นกับเพื่อนๆนะครับสามารถมาสร้างบ้านแบบนี้เหมือนผมได้นั่นเองนะครับผมถ้าแบบยิ่งมีคนเยอะก็ยิ่งแบบสร้างบ้านเยอะนะครับแบบอ้อมรอบอะไรเงี้ยใครแม่งความคิดถึงบ้างวะนี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมที่ผมสร้างนะ นี่ครับบ้านผมครับผมมีปัญญาสร้างได้แค่นี้ครับ <laughs> โอเคครับผมงั้นเราก็ไปรับชมบั๊กต่อไปกันเลยดีกว่าเพราะว่าเราเสียเวลามาเยอะพอสมควรเลยโอเคครับ let's go ครับ โอเคครับบั๊กต่อมาครับก็จะเป็นบั๊กของท่าเต้นนะครับ ผมก็จะเปิดให้ดูนะครับว่าท่าเต้นผมเนี่ยมีไม่กี่ท่าเองนะเห็นปะ มีแค่นี้จริงๆนะครับเห็นปะก่อนที่เราเนี่ยจะทำบั๊กนะครับโดยเพื่อนเราเนี่ยต้องมีท่าเต้นคอบบ้าก่อนนะครับที่มันสามารถเต้นรวมได้นั่นเองก็ให้เพื่อนเราเนี่ยไปใส่มาครับหลังจากนั้นนะครับก็กดเข้าโซนฟรีตายครับเราเนี่ยสามารถใช้ท่าเต้นของเพื่อนได้นั่นเองไม่ว่าจะเป็นท่าเต้นของ เอเคมกรหรือว่าสกาพวกแบบที่แบบเป็นท่าเต้นของเวล7ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นท่าเต้นอะไรก็ได้ครับเนี่ยเราก็สามารถแอคคนอื่นได้นั่นเองส่วนวิธีทำนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยมายืนข้างๆกันแบบนี้นะครับแล้วก็ให้เพื่อนเราเนี่ยกดเต้นแล้วก็เราก็กดเต้นเหมือนกันนะครับแล้วก็วิ่งเข้าไปแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับรอท่าเต้นมันขึ้นนะแต่ถ้าท่าเต้นมันไม่ขึ้นนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยไปกดห้องซ้อมยิงปืนใหม่นะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะติดนะครับ โอเคครับผมก็จะมาทำใหม่เอาเดี๋ยวกูยังไม่กดท่าเต้นเลยเดี๋ยวใจเย็น <laughs> โอเค ผมก็จะกดท่าเต้นนะครับแบบนี้ครับแล้วก็กดวิ่งเข้าไปใหม่ ปั๊บ หลังจากนั้นนะครับก็รอเพื่อนเราเข้ามาอีกคนนะ อ้าว เพื่อนกูล่ะนี่ไงโอเคนี่ครับท่าเต้นมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับแต่ว่าเราเนี่ยสามารถเดินได้นะครับแต่ว่าเราอย่าเพิ่งไปกดนะ เราก็ต้องเดินไปหาสาวอะไรอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยกดท่าเต้นนะครับ ก็ต้องให้เพื่อนเรากดท่าเต้นใดท่าเต้นหนึ่งก่อนนะครับแล้วเราค่อยกดท่าเต้นนะ นี่ครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเราก็สามารถใช้ท่าเต้นของเพื่อนได้นั่นเองโคตรเจ๋งนะเห็นปะ เราเนี่ยสามารถไปแอคสาวแอคนู่นนี่นั่นนะครับแต่ถ้าเราแบบมีเพื่อนที่แบบมีท่าเต้นเอเคอะไรอย่างงี้ครับเราก็สามารถไปแอคได้นั่นเอง โอเคครับงั้นเราก็ไปรับชมบั๊กต่อไปเลยครับผมโจะโจะนี่ครับโจะโจะ <laughs> ผมชอบนะท่าเต้นนะเท่ดี โอเคครับผมก็จะพาทุกคนเนี่ยไปชมบั๊กที่มันแบบสามารถวิ่งบนน้ำได้นะเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยผมต้องหาปืนก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะตายก่อนนะ ซึ่งผมเนี่ยเจอคนค่อนข้างจะเยอะนะครับนี่ไงอุ๊ย <laughs> ยิงผิดคนแล้วไอ้น้องเดี๋ยวเจอสอดเคิร์นแน่ ยิงนักหรอเราอ่ะเจอเคิร์นเป็นไงฮะ เก่งเหรอฮะ มาใหม่ดิ อ้าวอ้าวอ้าวไม่สอนนะไม่สอนนะยิงฟรีนะยิงฟรีนะ ยิงฟรีนะก็บอกให้มายิงกันเสร็จกูดี <laughs> นี่ผมเก่งป่ะทุกคน อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับโอเคครับผมสำหรับบั๊กที่ผมจะพามาทำแล้วก็ให้ทุกคนมาตรงนี้ครับแล้วก็กระยะประมาณนี้ครับแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยดีดไปครับ กดต่อนิดๆนะครับเพื่อให้มันแบบสามารถเดินบนน้ำได้โอเคเราก็ติดบั๊กเป็นที่เรียบร้อยครับนี่เห็นป่ะทุกคนเนี่ยเราสามารถวิ่งหรือว่าเดินหรือว่าเต้นท่าเต้นก็ได้นะเห็นป่ะ โคตรเจ๋งนะหรือว่าเอามาซ่อนตัวหรือว่าซุ่มยิงก็ได้นะผมว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองวิ่งไปออกจากแมปดูนะครับเผื่อมันออกได้นะผมจะลองดูนะโอเค โอเคครับผมก็พยายามวิ่งออกแมปนะแต่ว่าเราเนี่ยไม่สามารถวิ่งออกแมปได้นะแต่ว่าทุกคนเนี่ยสามารถมาทำบั๊กอันนี้แล้วก็ มาวิ่งเล่นกับเพื่อนได้นะครับเวลาแบบเราแบบเบื่อๆนะครับแบบจากบั๊กเล่นอะไรอย่างนี้นะ โอเคครับผมงั้นเราก็ไปรับชมบั๊กต่อไปกันเลยครับผม Let's go ครับ โอเคครับสำหรับบั๊กต่อมาครับก็จะเป็นบั๊กตรงรอเครื่องบินอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปก่อนเนี่ยผมพาทุกคนสำรวจได้ไปทั่วนะครับแต่ว่าครั้งนี้ผมก็จะพาทุกคนสำรวจให้ทั่วนั่นเอง โอเคครับผมในเมื่อทุกคนมาอยู่ในรอหน้าเครื่องบินเลยนะครับก็ให้ทุกคนมากระโดดตรงนี้นะครับซึ่งมันจะเป็นทางลัดนะครับโอเคแล้วก็กดกระโดดแบบนี้นะครับผมมันก็จะขึ้นแบบทางลัดอีกขั้นหนึ่งนั่นเอง หลังจากนั้นนะครับก็ให้ทุกคนกระโดดขึ้นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็พอทุกคนคิดว่าตัวเองกระโดดขึ้นมาสูงนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยทำการปิดอินเทอร์เน็ตนะครับผม ผมคิดว่าผมกระโดดขึ้นมาสูงพอสมควรแล้วครับก็ให้ทุกคนเนี่ยกระโดดขึ้นแบบนี้นะครับปั๊บ ปั๊บนี่ทีนี้เราก็สามารถมาสำรวจ map ของตรงรอเครื่องบินได้แล้วนะครับเห็นปะ แต่ว่ารอเนี่ยอาจจะอยู่นานไม่ได้นะครับซึ่งเพราะว่าเกมเราจะเด้งออกจากเกมนะครับเพราะว่าเราปิดอินเทอร์เน็ตไว้นะครับ เห็นปะเนี่ย เราก็สามารถสำรวจได้นะครับแต่ว่าผมอาจจะสำรวจไม่ทั่วถึงนะครับผมก็ทำได้แค่นี้นะครับเกมมันก็เด้งพอดีนะเห็นปะ โอเคงั้นเราก็ไปรับชมบั๊กต่อไปกันเลยครับผม โอเคครับผมสำหรับบั๊กต่อมาครับก็จะเป็นบั๊กอันสุดท้ายนะครับโดยให้ทุกคนเนี่ยไปหารถจิ๊บมานั่นเองแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยมาตรงที่เมืองนี้อุ๊ยเดี๋ยว ใครมันยิงวะ เอ๊ะคนจะทำคลิปเนี่ย มันต้องเจอกระสุนผมนวดหน้าแล้วแหละเดี๋ยวกระสุนนวดหน้ามันฮะ ตายซะยิงนั่นแหละ เพื่อนก็ล้มเลย <laughs> โอเคครับชุบเรียบร้อยเราก็จัดการที่ข้างบนก่อน อยู่ไหนวะ สโคปก็ไม่ล็อกด้วย เอานี่ไงเนี่ย หัวแตกไปยิงนั่นแหละเอ๊ะ จักอะไร โอเคครับผมในเมื่อเราขี่รถมาแบบนี้แล้วใช่ไหมครับก็ให้เราเนี่ย ลงจากรถก่อนนะครับแล้วก็ให้เพื่อนเราเนี่ยดันเข้าไปข้างในนี้นะ ซึ่งมันสามารถซ่อนตัวได้นั่นเองไอ้บั๊กนี้นะผมคิดว่าก็น่าจะ มีค่อนข้างจะประโยชน์โคตรๆเลยนะ โอเคปั๊บนี่ครับดันง่ายๆนะผมจะเตือนไว้ก่อนนะครับทุกคนเนี่ยห้ามไปยิงศัตรูนะครับเอาไว้ซ่อนตัวจะดีกว่านะครับอย่างเช่นเราไปแคมป์อะไรอย่างงี้นะครับหรือถ้าเราเอาไปยิงคนเนี่ยเราอาจจะเสี่ยงโดนแบนได้นะครับแล้วก็มาด่านู่นนั่นผมนะเพราะว่าทุกคนอยากดูนั่นเองอยากดูบั๊กนะครับ ทีนี้เราก็สามารถเดี๋ยวทำไมซูม scope มันติดขอนไม้แบบนี้วะ โอเคเดี๋ยวผมจะพาสำรวจดูข้างในนะครับเป็นยังไงโอเคค่อยๆเดินนะผมกลัวแบบอยู่ๆมันก็หลุดออกนะ อย่างเช่นเราไปเจอแบบเจอรถใกล้ๆเนี่ยเราก็สามารถมาบักตรงนี้ได้นั่นเอง เป็นบักที่เจ๋งนะเห็นปะเราสามารถกระโดดได้นะหามุมถ่ายรูปอุ๊ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอ้ยใครมายิงกู เฮ้ยเดี๋ยวออกไม่ได้ไอ้ไม่ เพื่อนช่วยกูก่อน <laughs> ช่วยกูก่อนไอ้อย่ายิงกูกูรอดแล้วเว้ยไม่ได้กินกูหรอกโง่เดี๋ยวด่าไปก่อนด่าไปก่อน <laughs> เฮ้ยมันอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยเอาเฮ้ยมันอยู่ตรงไหนอะโปรไม่ได้เอา เอาอยู่ไหนอะ เฮ้ยเดี๋ยวเอา โอ้แม่งกันทั้งคู่เลย <laughs> ทั้งเพื่อนกูทั้งกู <laughs> โอเคครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้แล้วครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะโดยทุกคนเนี่ยขอแค่แบบกดติดตามแค่นี้จริงๆนะครับโอเค งั้นผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
死んでいる。